ปลายปีละ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย จากประสบการณ์ที่เรา consult มา บวกกับงานที่ research ที่เราได้ research มา หรือแม้แต่งาน research ที่เราซื้อมา แล้วก็มาอ่านในทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเราเนี่ย เรื่องการ research ต่างๆ นานาเนี่ย มาสรุปได้ให้เห็นถึงว่าเทรนด์ของปีนี้ที่มันปัง ถามว่าทำไมมาพูดตอนนี้ คือบางคนอ่ะมาไม่ทันด้วยซ้ำ บางคนกำลังทำอยู่ บางคนเตรียมอยู่ แล้วมันไม่ใช่แค่ปีนี้ก็จบไง มันไปต่อได้ แน่นอนสิ่งหนึ่งที่เราทำเยอะมากในปีนี้ก็คือเรื่องความงามเหมือนเดิม มูลค่าตลาดนะครับ สองจุดสี่ แสนล้านบาท เติบโตเฉลี่ยปีหนึ่ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่ามากที่สุดในอาเซียน เป็นรองในเอเชียนะ แค่เกาหลีแค่นั้นเอง ปัจจัยที่ขับเคลื่อนก็คือค่านิยม beauty standard ในปัจจุบัน ปัจจัยขับเคลื่อนต่อมาคือกระแสของ beauty blogger ที่มีอิทธิพลมากขึ้น แล้วก็มีจำนวนเพิ่มขึ้น คอนเทนต์ตอบโจทย์ตรงกลุ่ม มันก็จะมีกลุ่มของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ beauty ที่ influence นะครับ มีสิทธิอิทธิพลต่างๆ นานาเนี่ยในโซเชียลมีเดีย แล้วก็ปัจจุบันไม่ใช่แค่ผู้หญิงละ อย่างผมเนี่ยก็ต้องเข้าคลินิกความงามของพี่สาวประจำดูแลตัวเองแหละ เพราะว่าเราอาจจะหลงลืมไม่ถูกวิธีหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นกันแดดสำคัญเลยกันแดดมอยเจอไรเซอร์สองข้อนี้ก่อนเลย การดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยทำให้เป็นปัจจัยของพวกรอยเหี่ยวย่น ยุคนี้สิวไม่ค่อยขึ้นละแก่ละ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของของผิวแห้งรอยเหี่ยวย่นมากกว่า แล้วก็ผิวจะแพ้ง่าย อันนี้หมายถึงตัวผมนะ ก็จะมีคนอื่นๆ ในหลาย ๆ กลุ่มเพศสภาพหรือต่างๆ นานาไลฟ์สไตล์ต่างๆ นานา ก็จะมีการฉีดหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้น ต่างชาติเข้ามาใช้บริการเยอะนะครับ แล้วก็คลินิกความงามเพิ่มเยอะมาก มันเป็นยุคที่ตอนแรกยุคแรกเป็นยุคนายทุน ยุคต่อมาเป็นยุคที่หมอเปิดเอง ยุคต่อมาก็คือเป็นนายทุนรายเล็กที่เปิดแล้วก็จ้างหมอ ยุคต่อมาก็คือหมอหุ้นกับนายทุนเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวนๆกันไป ค่านิยมของของคนที่ไปเรียนโรงเรียนแพทย์ต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีมาส่วนนี้เยอะขึ้นอีกนะที่ไม่ได้เป็นเฉพาะทางฝั่งอื่นอ่าก็จะมีเยอะขึ้นตรงนี้แล้วก็พอราคาถูกลงเข้าถึง Gen Z ได้ง่าย ต่อมานะครับธุรกิจอาหารทดแทนในส่วนนี้เราพูดถึง plant based food นะครับมูลค่าตลาดอยู่ที่ สี่จุดห้า หมื่นล้านบาท เติบโตเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ปัจจัยที่ขับเคลื่อนเนี่ยคือมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของการบริโภค นิยมกินโปรตีนจากพืชมากขึ้น กระแสรักสุขภาพมากขึ้น อันนี้เสริมนิดนึงคือบางคนมีเรื่องการแพ้ หรือเรื่องของกินเจ หรือเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ นานาที่กินได้ไม่ได้หรือไม่ชอบหรือแพ้ แต่ยังอยากได้โปรตีนอยู่อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกกระแสหนึ่งคือการรักโลก ลดการกินเนื้อสัตว์หรือกินมังมากขึ้นจำนวนประชากรโลกมันเพิ่มอ่ะแล้วมันมันอาจจะไม่ balance กับจำนวนของสัตว์หรืออื่นๆอย่างเงี้ยเนาะการแปรปรวนของสภาพอากาศส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหารนะครับแล้วก็สังคมผู้สูงวัยมีมากขึ้น ต่อมาเป็นธุรกิจสัตว์ที่ลูกค้าเข้ามาเยอะเหมือนกันช่วง สองถึงสาม ปีให้หลังเกี่ยวกับพวกทาสหมาทาสแมว ลูกค้าเราเข้ามาตั้งแต่เป็น content creator ยันเป็นแบรนด์หรือเป็นแบรนด์นำเข้า distributor หรือแม้แต่เป็น Product ที่ Innovation ก็มีนะครับมูลค่าตลาดราว เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านบาท เติบโตเฉลี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใน ห้า ปีหลังสุด ปัจจัยขับเคลื่อนคือเคือ Product เนี่ยมันมีหลากหลาย มีบริการหลากหลาย อย่างธุรกิจดูแลสัตว์ มีโรงพยาบาล มีคลินิก มีตัดขน มีสอน มีโรงแรม มีการดูแลนะครับ เสื้อผ้า เครื่องประดับล้ำ ไม่รวมพวกเกี่ยวกับ gadget ต่างๆ ที่เอาไว้ track ดูแลให้อาหารอะไรเงี้ย โอ้โห มันมันเยอะมากเลย ผมว่าเหมือนลูกคนนึงได้เลยอ่ะ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย เจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อหัวต่อปีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าถ้าลองคิดดีๆเดือนนึงก็พันกว่าบาท ไอ้นี่คือขั้นต่ำนะ คนรอบตัวผมผมผมได้ยินแค่ส่งไปเรียนอะไรนะ เค ไนน์ อะไรแบบโหแต่ละคนนี่คือผ่อน iPhone ได้อะบางคนผ่อนรถได้อะนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่เลย นี่ไม่รวมว่าค่าตัวของของน้องๆแต่ละอันเนี่ย เคยได้ยินอย่างต่ำก็ขึ้นต้นด้วย หกหมื่น แปดหมื่น แสนกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็คนโสดมีมากขึ้นนะครับ คนโสดมีมากขึ้นนะฮะ แต่ผมไม่โสดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจริงๆโสดไม่โสดมันก็เลี้ยง ผมว่าการที่มีครอบครัวหรือว่ามีมีเพื่อนหรือมีมีเจ้าน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันมันก็เป็นความสนุกนะส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างอย่างผมผมชอบไปเล่นกับของคนอื่นเพราะว่าผมอาจจะแพ้ขนไม่ได้เลี้ยงเองอ่ะแต่ตอนเล่นกับสัตว์เลี้ยงคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีอ่ะมันคาดเดาไม่ได้เนาะนะครับแล้วก็หลังจากโควิด สิบเก้า เนี่ยคนหันมาเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นเพื่อนคู่ใจนะครับในช่วงเวลาที่ต้องอยู่บ้านมากขึ้นอาจจะมีบางคนเรื่องการเฝ้าบ้านเรื่องอะไรเงี้ยก็เกี่ยวเนาะแล้วก็สัตว์เลี้ยงช่วยผ่อนคลายความเหงาและเพิ่มความสุขอันนี้ดูได้จากห้างที่เปิดต่อมาก็คือเทรนด์ของธุรกิจสุขภาพและ wellness เทรนด์นี้ได้ยินทุกปีตัวเลขที่น่าสนใจก็คือว่ามูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทไทยคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในประเทศนะครับแล้วก็เติบโตราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็ไทยเนี่ยมีอัตราการเติบโตรั้งอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า ของโลกนะครับปัจจัยการขับเคลื่อนแน่นอนล่ะครับมันคือเรื่องของ wellness tourism นะครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนนะครับตะวันออกกลางอะไรเงี้ยเข้ามานะครับใช้บริการเรื่องสุขภาพในไทยเป็นจำนวนมากและประเทศไทยเนี่ยก้าวสู่สังคมสูงอายุนะครับประเทศไทยมี service mind ที่ดีแล้วก็บริการต่างชาติได้ดีอาจจะเป็นยกตัวอย่างพวกธุรกิจนวดหรือสปาประเทศไทยเนี่ยได้พิสูจน์ศักยภาพด้านการแพทย์ให้เวทีโลกได้เห็นอยู่แล้วและรัฐบาลเนี่ยมียุทธศาสตร์ในการผลักดันนะครับเรื่องของ Medical Hub ให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับของภูมิภาคโดยเน้นบริการแบบพรีเมียมต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ห้าคือธุรกิจพวกสีเขียวนะครับทั่วโลกเนี่ยมุ่งสู่เทรนด์รักโลกต่างๆนานาเราเห็นเทรนด์เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของรถ อี วี อะไรอย่างนี้เป็นต้นโดยที่มูลค่าตลาดเนี่ยมีมูลค่ากว่า เก้าร้อยหกสิบสอง ล้านล้านบาททั่วโลกนะครับปัจจัยการขับเคลื่อนคือเรื่องของ Green Marketing Trend นะครับเทรนด์ที่หยิบเรื่องของ Sustainability มาใช้ในการตลาดนะครับแล้วก็เป็นธีมของโลกเลยว่ากำลังมุ่งไปฝั่งนั้นนะครับโดยเฉพาะยุโรปนะครับทั่วโลกเนี่ยเราจะเห็นภาพแล้วทั่วโลกก็พูดเรื่องนี้เยอะมากขึ้นนะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคของคนไทยนะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะ Gen Z เนี่ยกว่า ห้า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยินดีจ่ายแพงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าสำหรับสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนกลุ่มนี้กำลังเข้าสู่วัยทำงาน และอนาคตเนี่ยมีกำลังซื้อมากขึ้น สะท้อนว่า Gen Z เนี่ยคือกลุ่มหนึ่งที่มีศักยภาพในการบริโภคที่สูงขึ้นนะครับ